สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาจัด tier ลำดับตัวละครในโดรนสังหารนะครับ ก็คือผมมีอันดับทั้งหมดถึงหนึ่งถึงหกนะครับ วันนี้ผมจะมาถ้าไม่ความไม่เสียเวลางั้นก็มาเริ่มกันเลยครับ ตัวละครแรกนี่ก็ผมขอให้อยู่ที่เฉยๆนะครับ <laughs> ธรรมดา เพราะว่าก็เป็นแค่ตัวละครบทบาทของเป็นครูอาจารย์ของอุซิ ส่วนตัวที่สองนี่ก็เป็นทัดหุ่นยนต์ ผมขออยู่ให้ที่ธรรมดา เหมือนเดิม ไม่มีบทบาท บทบาทแค่โผล่มาเฉยๆ เอาละครับงั้นไปตัวต่อไปกันเลย ตัวละครที่สามพ่อของอุซิก็เฉยๆเหมือนกัน ก็โผล่มาตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งถึง อี พี ที่ห้า แค่นั้นแหละครับ เรามาตัวละครต่อไปกันเลย สำหรับ N ผมขออยู่ให้ที่เชียร์เขาว่าเก่ง เขาเขาเป็นหุ่นยนต์โดรนที่เก่ง ตัวต่อไปอุซี่ก็ผมขอให้เก่งเหมือนกัน เพราะว่าพลังของเธอก็เหมือนกับพลังของซูเปอร์ พลังอะไรก็ช่างเถอะผม ถ้าใครรู้จากพลังอันนั้นขอให้คนสามารถแชร์คอมเมนต์ได้เลยเอาไปสิเอาเราตัวต่อไปกันเลย สำหรับ วี นี่ก็เก่งเหมือนกัน เพราะว่ามีความคล้ายเดียวกับ N พลังก็เหมือนกัน ส่วนไอ J นี่ก็เหมือนกัน ก็เหมือนในสามตัวนี่แหละ N กับ V นี่ J ตัวละครต่อไปก็เซนซาผมพออยู่ที่ให้เก่งเหมือนกัน ส่วนอีกตัวหนึ่งก็ตัวตัวต่อไปคือตุ๊กตา ผมขออยู่ที่ให้แบบเก่งสุด เพราะว่าพลังก็เก่งเหมือนกัน เพราะว่าผมเห็นตั้งแต่ อี พี ที่หก อี พี หลาย อี พี นะครับ พลังสามารถสะท้อนได้ ลบได้ ส่วนตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากเฉยๆ <laughs> ผมไม่รู้ชื่อมัน ส่วนล่างนี้ก็ของซอมบี้โดรนของร่างอุซี่ ผมขอให้ที่เก่ง ส่วนตัวละครต่อไปซิน ผมพออยู่ที่ให้ให้โกงสุด เพราะว่าพลังของเธอโกงมาก สามารถเล่นได้ว่าเล่นควบคุมหุ่นยนต์โดรนธรรมดาได้หมดทุกตัว สามารถไปดูได้นะใน อี พี ที่ห้า ควบคุมได้เกือบหมดทุกตัว ส่วนแม่ของเฮนซาก็ผมขอไว้ที่ เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ ก็ไว้ที่ธรรมดา ส่วนคนที่แบบเช็คใบผู้ตรวจผมก็ให้เฉยๆเหมือนกันธรรมดาเฉยๆพ่อเซซาก็เฉยๆ ลิซซี่เฉยๆเหมือนกัน อันนี้ผมไม่รู้นะชื่ออะไรผมก็ให้เฉยๆเหมือนกัน มนุษย์ก็เฉยๆ ส่วน ฮาโลหุ่นยนต์นี่ก็เฉยๆ ส่วนเจ้าแว่นนี่ก็ผมบอกให้กาก ผู้หญิงหุ่นยนต์นี่ก็กากว่า อันนี้ก็กาก อ่อนแออีกหนึ่ง เพราะว่าทำไมถึงผมไม่ให้อ่อนแอทั้งหมดสี่ตัวนี้ <coughs> เพราะว่า มันเป็นแค่ตัวละครที่โดนอุซิค่ะ ถ้าเป็นเสียเวลาไปตัวต่อไปกันเลย <coughs> ตัวละครต่อไปก็คือผมไม่รู้ชื่อนี่ชื่ออะไรผมขอให้ค่อนข้างเก่ง ไอตัวทารก หุ่นยนต์นี่ผมก็อาจจะให้ดูนะครับว่านี่คือแตกต่างมาก ตัวที่ด้านหลัง ตัวนี้ผมขอให้อยู่ที่ ค่อนข้างเก่ง ส่วนแรปเตอร์ โดนผมขอให้เก่ง เพราะว่าพลังมัน คือทำให้ศัตรูแบบ ถูกสตันพลังอะไรสักอย่างนี่แหละผมไม่รู้นะถ้าใครรู้สามารถคอมเมนต์บอกได้ ส่วนแม่อุซี่ผมขอให้ที่ เก่ง เก่งสุด เพราะว่าบทบาทคือไม่ได้โชว์พลังนะผมแค่ เห็นแค่พลังแค่นั้นเอง งั้นตัวต่อไป ส่วนตัวละครอย่าง โด แรปเตอร์โดนตัวล่างแบบตาแดงๆผมขอให้อยู่ที่ เก่งเหมือนกัน เพราะว่ามันก็ใช้คล้ายร่างเดียวกันแต่ว่าแค่เปลี่ยนความสามารถแบบความฉลาด ตัวต่อไปก็ วี วีเนโวชั่นแบบหุ่นยนต์ปกติแต่ว่ามีเชื้อไวรัส ของโดซอมบี้โดนผมขอให้ที่เก่ง ส่วนวีในในในร่างของอะไรนะผมจะเรียกอะไรดีเนี่ยปรสิตหรือ สัตว์ประหลาด สิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติ ผมขออยู่ให้ที่ เก่ง เก่งมาก เพราะว่าผมรู้ว่ามันก็เก่งอยู่นะมันก็โกงอยู่นิดนึง ถ้าผมอยากให้อยู่ที่เก่งจริงผมว่ามันคงจะมีโอกาสคือ มันเคยตายโดนระเบิดแล้ว ส่วนหัวใจนี่ก็ผมขอให้ที่เฉยๆ แบบให้อะไรดีเนี่ยอ่อนแอ ตัวต่อไปนี่คือผมไม่รู้จะเอาเทียอะไรดีไอตัวนี้ ก็คือไอตัวนี้พอผม น่าจะเป็นแม่อุซี่ ในร่างที่มีแบบติดเชื้อ ไม่ให้เก่ง ผมคิดว่าไม่ได้โชว์พลังอะไรมากผมคิดว่าท่านน่าจะเก่ง ส่วนซินก็ก็คล้ายๆกับร่างของเจ ผมขอยื้อให้เก่ง ส่วนในดวงตาทั้งหมดสามสีตานี่คือผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร ผมขอยื้อให้ขี้โกง เพราะว่าพลังมันก็เปลี่ยนร่างได้ ผมจะให้อธิบายคือ ซินสามารถเป็นร่างเปลี่ยนร่างเป็นใครก็ได้ เป็นหุ่นยนต์สีตา แล้วก็คล้ายๆสัตว์ประหลาด ที่อยู่อันดับเก่งสุด และนี่คือตัวละครที่ผมจัดมาทั้งหมดที่ผมมี ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรหรือว่าผมพลาดตัวละครอะไร ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะครับ ซ้ำหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปจัดลำดับตัวอะไรต่อก็มาบอกคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ ก็ผมทั้งหมดก็มีเพียงอยู่แค่นี้ สำหรับเพียงแค่นี้ก็จะเลือกฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาตัวไปก่อน บ๊ายบายขอบคุณครับ